สวัสดีครับ เรามาพบกับวิดีโอ ชุดที่ 1 นะครับ ระบบขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ข้อมูลในระบบนะ ก็จะมี แบ่งได้เป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ก็คือเราเรียกว่าข้อมูลหลัก ประกอบไปด้วยข้อมูลลูกค้า ข้อมูลพนักงาน ข้อมูลประเภทสินค้า และข้อมูลสินค้า ส่วนที่2นะครับก็คือข้อมูลการทำรายการนะครับ ก็คือ ข้อมูลการขายสินค้า นะครับ เมนูในระบบนะครับ ก็จะมี เมนูจัดการข้อมูลหลัก ก็จะประกอบไปด้วยเมนูย่อยนะครับ เมนูข้อมูลลูกค้า เมนูข้อมูลพนักงาน เมนูข้อมูลประเภทสินค้า เมนูข้อมูลสินค้านะครับ แล้วก็เมนูสินค้าขายสินค้า เมนูสั่งซื้อสินค้า แล้วก็สุดท้ายคือเมนูออกรายงานนะครับ การทำงานของระบบครับ เราก็จะประกอบไปด้วยมีระบบล็อกอิน ระบบจัดการข้อมูลหลัก ระบบขายสินค้า ระบบสั่งซื้อสินค้า และระบบออกรายงาน ความสามารถในระบบนะครับก็ ในส่วนของข้อมูลทั้งหมดนะครับ ความสามารถก็คือเพิ่มลบแก้ไขบันทึกและค้นหาได้ ส่วนการออกรายงานนะครับ เราก็จะค้นหาแล้วก็พิมพ์รายงานนะครับ การออกแบบหน้าจอนะครับ ในที่นี้คือ ฟอร์มหลักของระบบ ก็จะมีการกำหนดฟอร์มให้เป็นแบบ MDI และก็สร้างเมนูนะครับ โดยใช้เมนู strip จากนั้นก็จะมีแท็บแสดงสถานะนะครับ โดยใช้ status strip นะครับ ต่อไปเรามาดูการออกแบบ ในส่วนของ ฟอร์มในระบบนะครับ ก็เข้าที่โปรแกรม Visual Studio นะครับ เราก็ New Project ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อระบบนะครับเป็น SYS Sale Com นะครับ ก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ งานเรานะครับ ในที่นี้ก็เก็บตามนี้นะครับ จากนั้นก็โอเค จากนั้นในส่วนของฟอร์มของระบบนะครับ อันนี้คือเราจะกำหนดเป็นฟอร์มหลัก โดยจะกำหนดให้เป็นแบบ MDI form นะครับ ก็ให้ไปที่ในส่วนของ property นะครับอันดับแรกคือตั้งชื่อของ title ก่อนนะครับ เป็น ระบบ ขายอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ จากนั้นก็กำหนดฟอนต์นะครับ ในที่นี้เป็นขนาด 12 นะครับ ในการออกแบบหน้าจอนะครับ เราจะใช้ขนาดของหน้าจอนะก็คือ 1024 คูณ 768 นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นความกว้างเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ สูงก็จะอยู่ที่ 700 นะครับ อันนี้ก็คือเราเผื่อในกรณีที่หน้าจอนั้นมันเล็กเกินไปนะ เราจะไม่เอาเต็มนะครับ ก็คือ 1,000 แล้วก็สูง 700 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะกำหนดให้ฟอร์มนะครับเป็นแบบ MDI form นะครับ ก็คือไปที่ property ที่ชื่อว่า is MDI container นะครับกำหนดเป็น true นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่ background นะครับ ใส่ background ให้กับตัวระบบของเรานะครับ ก็ให้เราไปที่ background image นะครับ คลิกตรงจุดๆนะครับ แล้วก็เราจะ add รูปนะครับ ให้มาเก็บไว้ในส่วนของ resource file นะครับ ก็ import จากนั้นเราก็ทำการเตรียมรูป background ขนาด 1,000 คูณ 700 นะครับ Open เข้าไป ก็จะได้รายการของรูปมานะครับ ก็คลิกเลือกที่รูปที่เราต้องการแล้วก็โอเคนะครับ แต่มันจะยังไม่แสดงนะครับ เราต้องทำการรันโปรแกรมนะครับ ก็จะได้รูปพื้นหลังนะครับของฟอร์มนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับเราจะทำการกำหนดนะครับ เมื่อฟอร์มรันทุกครั้งนะครับ เราจะให้มันขยายนะครับ ขยายฟอร์มให้เต็มหน้าจอนะครับ ก็ให้เราไปที่นะครับ Windows State แล้วเลือก Property เป็น Maximize นะครับ ทดสอบรันนะครับ ก็จะได้ขนาดหน้าจอที่เต็มนะครับ เมื่อมันรันขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างตัวเมนูนะครับ กับ Status นะครับ ก็ไปที่ Toolbox นะครับอันดับแรกเลือก Menu Strip นะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับ Menu Strip เราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตามใน PowerPoint นะครับ ก็คือมีเมนูจัดการข้อมูลหลัก ขายสินค้า สั่งซื้อสินค้า แล้วก็ออกรายงานนะครับ ก็คลิกในช่องนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเมนูไปนะครับก็คือ จัดการข้อมูล หลัก ขายสินค้า สั่งซื้อ สินค้า ออกรายงาน อันนี้คือเมนูหลักของเรานะครับ จากนั้นในเมนูหลักเราก็จะมีเมนูย่อยนะครับ ก็ดูในส่วนของ จัดการข้อมูลหลักก็จะมีข้อมูลลูกค้า ข้อมูลพนักงาน ข้อมูลประเภทสินค้า และ ข้อมูลสินค้านะครับ ก็คลิกที่เมนูหลัก มันก็จะมีเมนูย่อยลงมานะครับ ก็คลิกลงไปในช่องนะครับ ข้อมูล ลูกค้า ข้อมูล พนักงาน ข้อมูล ประเภท สินค้า แล้วก็ ข้อมูล สินค้านะครับ ทดสอบรันนะครับ เราก็จะได้เมนูที่อยู่ข้างบนนะครับ แสดงขึ้นมาเมื่อเราคลิกที่เมนู ไหนที่มีเมนูย่อยนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะใส่แถบ Status นะครับข้างล่างนะครับ บอกถึงสถานะของตัวระบบของเรานะครับ ก็ไปที่ Toolbox เลือก Status Strip นะครับ อันนี้เราจะแสดงอะไรบ้างก็คือ 1 แสดงในส่วนของ วันที่นะครับ อันนี้ก็พิมพ์ไปนะครับ คลิกที่ ให้เราสร้างมาทั้งหมด 4 อันด้วยกันนะครับ จากนั้นก็คลิกอันแรกนะครับ แล้วก็ไปที่ Property Text นะครับ วันที่ อันนี้ก็จะเป็น เวลา นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว 2 ตัวนี้เราจะกำหนด ให้มันแสดง ค่านะครับ เป็นวันที่กับเวลาของระบบ นะครับ ส่วนอีกเมนูนึงนะครับก็คือเมนู ออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งอันนะครับ ก็คือ ออก จาก ระบบ นะครับ นั่นหมายถึงว่า เวลา เราทำงานในฟอร์มนี้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เวลาเราจะออกนะครับ เราก็จะคลิกที่เมนูออกจากระบบ ต่อไปนะครับก็คือ เราจะทำการตั้ง ชื่อฟอร์มนะครับ เป็น frm main นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อของฟอร์มนะครับเป็น frm main.vb นะครับ ก็ save all นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการ ตั้งชื่อ นะครับ ตั้งชื่อเมนูต่างๆนะครับ เริ่มที่ เมนูข้อมูลลูกค้านะครับ ก็เข้าที่หน้าต่าง Property นะครับ คลิกที่เมนูแต่ละเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Name อันนี้เราจะตั้งเป็น mcut นะครับ M M EMP นะครับ ก็คือ employee M type pro M pro นะครับ ส่วนข้อมูลหลักก็คือ M main อันนี้เมนูขายสินค้าก็ M sale สั่งซื้อสินค้าครับก็คือ M order ออกรายงานนะครับก็คือ M report แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือออกจากระบบ M exit นะครับ จากนั้นในส่วน status bar ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ เราจะตั้งเป็น TSS อันนี้แสดงวันที่ก็ date อีกอันก็จะเป็น TSS time นะครับ สองตัวนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของเวลานะครับ ที่เราจะให้แสดงเราก็จะใช้ timer นะครับ เป็นตัวแสดงเวลานะครับ ก็ไปที่ Toolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Component ดับเบิลคลิกที่ timer นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเราจะทำการเขียนคำสั่งนะครับ ให้แสดงวันที่และเวลานะครับ ก็เราจะเขียนที่ในส่วนของตัว timer นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน timer ก็จะเข้ามาที่เหตุการณ์ timer 1 tick นะครับ เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ timer เราต้องกำหนด enable เป็น true นะครับ ตัวนี้ครับเป็น true true ก็คือเปิดให้ timer ใช้งานนะครับ ให้มันทำงานนะครับ จากนั้นเราจะให้เมื่อ timer ทำงานนะครับ เราก็จะให้ตัว TSS ที่เป็น status ของวันที่นะครับ text นะครับ เท่ากับ now นะครับ แล้วเราก็ใส่ format รูปแบบเข้าไป รูปแบบของวันที่นะครับ ก็จะเป็น dd ขีด mm ขีด y y y นะครับ ทดสอบรันนะครับ ก็จะได้รูปแบบแบบนี้นะครับ ก็คือวันที่ 2 หลัก เดือน 2 หลัก แล้วก็ปีนะครับ 4 หลักนะครับ ในที่นี้เวลามันแสดงนะครับ มันจะอ้างอิงจากเวลาเครื่องนะครับ อ้างอิงจากเวลาเครื่อง ถ้าเกิดเวลาเครื่องเราปรับเป็นพศนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงเป็นพศ ถ้าปรับเป็นคริสต์ศักราชก็จะเป็นคริสต์ศักราชนะครับ แนะนำว่าควรจะปรับเวลาของเครื่องนะครับ ให้เป็นคริสต์ศักราชนะครับ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเราเก็บข้อมูลจะได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นเราก็จะแสดงเวลาปัจจุบันนะครับ ก็คือ tss time text เท่ากับ format now เหมือนกัน แล้วก็ใส่รูปแบบเข้าไปเป็น hh ตัวใหญ่นะครับ colon mm colon ss นะครับ ก็คือชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที ตัวหน้านะครับที่เป็นตัวใหญ่ก็คือเวลามันแสดงจะแสดงเป็น 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดเราใส่เป็นตัวเล็กนะครับ ก็จะแสดงเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ ทดสอบรันนะครับ อันนี้ก็เวลานะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่า ss ก็คือวินาทีมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือในส่วนของ status bar นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนคำสั่งที่เมนูออกจากระบบนะครับก่อนนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเดี๋ยวเมนูล็อกอินเราจะตามมาทีหลังนะ ก็ให้เราไปที่ Design นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ออกจากระบบนะครับ ก็ if นะครับ msg box นะครับ ต้องการออกจากระบบหรือไม่ vb yes นะครับ บวก vb question นะครับ ออกจากระบบ เท่ากับ yes จริงก็ให้ n นะครับ ออกจากระบบเลย ทดสอบรันครับ ก็คลิกที่เมนูออกจากระบบนะครับ กดดูโค้ดให้ครับ VB อ๋อ VB yes no ครับขอโทษทีฮะ VB yes no นะครับแบบนี้นะครับ ตอบ no ก็คือไม่ออก ตอบ yes ก็คือออกจากระบบนะครับ จากนั้นอย่างที่บอกนะครับก็คือเราจะไม่ให้ปุ่มกากบาทมันสามารถที่จะปิดการทำงานหรือกดปิดก็คือมันจะจบการทำงานนะ ก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ฟอร์มนะครับ แล้วให้ไปเลือกเหตุการณ์นะครับ form closing นะครับ เลือกเหตุการณ์ form closing นะครับ form closing ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีการกดปุ่มกากบาทของตัวนี้นะครับ เราก็จะสั่งให้ e cancel เท่ากับ true พูดง่ายๆนะครับก็คือเราจะปฏิเสธไม่ให้มันปิดการทำงานนะครับ ทดสอบรันนะครับ ดูนะครับ เมื่อเรากดปิด เห็นไหมครับ กดได้แต่ ไม่สามารถที่จะปิดฟอร์มได้นะครับ เพราะนั้น เวลาออกจากระบบเราก็จะเหลือแค่ เมนูตรงนี้เมนูเดียวนะครับ เป็นตัวควบคุม นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ การออกแบบ นะครับ ในส่วนของ ฟอร์มหลักของระบบนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ